ใส่ลงไปเลยนะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลย ผัดให้เข้ากัน ผัดเบาๆเด้อ ดูดิซอสปรุงรส มัวแล้วอ้าว ปรุงรส เอาให้เข้ากันเบาๆ พริก ไม่ต้องปรุงมากนะเพราะว่าเครื่องในปลากระป๋องนี่มันก็หวานแล้วนะฮะ สุดท้ายกะเพราลงไป เรียบร้อย ร้อยเสร็จเรียบร้อย นี่คือหน่อไม้ไร่ เอ้พี่น้องนำมาผัด ใส่ปลากระป๋องเราไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะนะ เอาข้าวเหนียวซวยก็จบ จะไปกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผมจะเสียนี่ย่างมือฝนลิ้นเนาะพี่น้องฝนตกลิ้นมันมีแนว